ตีปกติทีนึง โป๊ะ 225 ป่ะ ยังไม่ได้เงินนะครับ อะไรดีล่ะ ตัวแทนแม่น้ำสีเทาอีกรอบหนึ่งเหรอ <laughs> แล้วก็ critical boost ปัญญา โอ้ผมลุ้นมากเลยว่ะ <laughs> จริงๆ ขวาบนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า นั่นไง ทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือผมได้เงินบวกหนึ่งของจริงทุกคน เดี๋ยวนะ Phainon เป็นศัตรูเป็นมอน elite เป็น oh my god raw accurate ทุกคน <laughs> เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติวีรชนพันหน้าในโปรโตคอลที่ 7 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคนฮะ วันนี้ก้าวเข้าสู่การทดลองครั้งที่ 2 นะครับสำหรับ Phainon เพราะว่าจากคลิปที่แล้วครับที่เราลองเล่นตัวแทนแม่น้ำสีเทาแล้วปรากฏว่าตอนที่ Phainon กด ultimate นะครับเขาจะแปลงร่างเป็น Khaslana แล้วก็มี 8 turn ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าสมมุติว่า Phainon ถูกสังหารก่อนช่วงเวลา 8 turn ครบอ่ะเขาก็จะกลับร่างเป็น Phainon หมายถึง Khaslana ถูกสังหารใช่แล้วทีเนี้ยไอ้ turn ที่เหลืออยู่ของ Khaslana มันเหมือนว่าเขานับเป็น turn ของศัตรูแล้วปรากฏว่าธนูมันตกรัวๆเลยนะครับผมก็เลยมีทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือว่าเขาโค้ด Khaslana เป็นศัตรูหรือเปล่านะครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Khaslana ถึงเป็นศัตรูจนกระทั่งนะครับผมต้องบอกก่อน อันเนี้ยอาจจะเป็นเนื้อหาของส่วน spoil ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเล่นถึงเนื้อเรื่องเวอร์ชันปัจจุบันก็คงไม่ spoil หรอกมั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ผม search คำว่า Khaslana ครับผมไปเจอในวิกิว่า Khaslana refer ถึงทั้งตัวของ Phainon แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับสำหรับจอมโจรล่าเปลวไฟ ซึ่งเอ๊ะเอาแล้วถ้าเกม refer ทางตัวของ Khaslana ไปถึงตัวของจอมโจรล่าเปลวไฟ ถ้างั้นนะไอตัวนั้นนะมันเป็นตัว elite นะครับและถ้าหมอนั่นที่เป็นตัว elite หมายความว่าพอโลหิตทองของไซเฟอร์เมื่อสังหารศัตรูระดับสูงในการต่อสู้ เราจะได้ Cosmic Fragment 50 Cosmic Fragment นะครับ แล้วถ้าผมกดช่อฉนที่ไร้ร่องรอยมา ก็จะมีเพิ่มอีก 2 ครั้ง นั่นหมายความว่าเราสามารถได้เงินถึง 150 นะครับ ผมกำลังจะถามว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา Phainon ไป deny ตัวเอง แล้วเราจะได้เงิน 150 Cosmic Fragment หรือเปล่านะครับ นั่นก็เป็นตัวที่สุดทฤษฎีเลย แล้วโดยที่เงื่อนไขในวันนี้ก็คือผมมี Tarot Card นะครับ เงินที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก 50%เพราะฉะนั้นจาก 150 มันจะกลายเป็น 225 แล้วก็ผมมี Department ผมมีลูกเหล็กนะครับ ดังนั้นการ deny Phainon อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น อ่ะให้ Carry Diet ด้วย มาครับลองดูดีกว่า แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเอา Phainon ไป deny นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เอ๊ะ แต่ตัวนี้ก็ปัญญาปะเดี๋ยวนะแต่นะแต่นะ นี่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 ขอลอง test ดูก่อนนะครับว่าจะลงประมาณไหน เอ้า ไม่เติม ultimate ให้ Phainon หรอ ปัญญาฟื้นฟูพลังงาน อ๋อ งั้นเอาออกเลยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสมการจุดวิกฤตของปัญญาไม่เติมส่วนที่ไม่ใช่พลังงาน ล่าสังหารนะครับโอเค ฮะกวาดซ้ายกวาดขวานะครับแล้วก็โยนให้ Phainon กด skill ต่อสู้เสร็จปุ๊บ MC กด ultimate โอเคโอเค แล้วก็ ดึง Phainon ขึ้นมากด skill ต่อสู้อีกครั้ง MC ตีปกติไปก่อนกาลเกอร์กด heal นะครับแล้วก็ ultimate โบเนียกด ultimate อีกรอบหนึ่ง ไม่ทันฮะโอเคงั้นตีทีหนึ่งพอนะครับชึบแล้วก็เป็น turn ของโบรเนียใช่ไหมฮะโบรเนียกด skill ใส่แล้วแปลงร่างเลยโอเคประมาณนี้ทีเนี้ยใช่หรือเปล่าแล้วก็จะไม่กดดึงนะครับเพราะถ้ากดดึงไปคือ ลดความเสียหายที่ได้รับลง 75% 6 มา 1 6 มา 2 6 มา 3 6 มา 4นะครับโอเคตอนนี้พอน้ำลายยืดนะครับก็เลยแบบว่า <laughs> ต้ม แล้วก็ นี่ไง เมื่อกี้ skill ของไซเฟอร์กระพริบป่ะครับ ผมเข้าใจถูกไหมว่ามันคืออย่างนั้นแล้วมันก็หมายความว่า ตรงนี้เดี๋ยวโยนให้ Phainon อีกครั้งกด skill ต่อสู้ปุ๊บแล้วลูกเหล็กลงหัวปักกด Path Resonance อีกรอบแล้วก็ดึง action กลับขึ้นมานะครับรอบนี้พอทำลายเกาะรบปุ๊บก็จะได้เห็นผลแล้วว่าใช่ไม่ใช่นะฮะ เพราะถ้าใช่เนี่ย <laughs> มอน elite นะฮะ มีสายอยู่ในทีมเรา กลางคืน ไอ้กลางวันสิเพราะเรากดไซเฟอร์มานะครับโอเคแล้วก็เอา Phainon ไปเคาะศัตรูเล่นก็ได้มั้งครับแล้วเดี๋ยวสมการจุดวิกฤตก็ปิดท้ายให้ ปึ๊บ โอเคขอแค่ไม่กดดึงก็พอเนี่ยปล่อยให้ deny Phainon ทิ้งไปเลยก็ได้นี่ก็กด skill ต่อสู้เล่นๆ ตีปกติทีนึงโป๊ะ225ป่ะยังไม่ได้เงินนะครับ อะไรดีล่ะตัวแทนแม่น้ำสีเทาอีกรอบหนึ่งเหรอ <laughs> แล้วก็ critical boost ปัญญาโอ้ผมลุ้นมากเลยว่ะ <laughs> จริงๆขวาบนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า นั่นไงทุกคนเดี๋ยวนะ คือผมได้เงินบวกหนึ่งของจริงทุกคนเดี๋ยวนะ Phainon เป็นศัตรูเป็นมอน elite เป็น oh my god law accurate ทุกคน <laughs> จริงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยครับกำจัดศัตรูเป้าหมายใช่ปะแล้วพอ Khaslana ถูกกำจัดปุ๊บเขาก็ snap ปุ๊บแล้วธนูก็ตกตามจำนวน turn ที่เหลืออยู่แล้วเมื่อกี้ไซเฟอร์มอง Khaslana เป็นศัตรูจริงด้วยฮะศัตรูระดับสูงเฮ้ยเราไปทำอะไรได้อะ <laughs> เอ้ยแต่ว่ามันมีอะไรให้เล่นอีกไหมอะไม่รู้อะครับแป๊บนึงนะโอ้ยตอนนี้ผมเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่รู้แหละนะครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ยจริงๆอะโห ใช่ปะคือมันไม่มีอะไรผิดใช่ไหมผมอะมี อะไรนะของในพิพิธภัณฑ์เป็นบวกเงิน1นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัว Tarot Card บวกเงินขึ้นอีก 50% ก็กลายเป็น2 Cosmic Fragment แล้วก็ทั้งตัวของ Cipher อ่ะให้50คูณ3ก็150แล้วเสร็จปุ๊บก็ไปบวกอีก 50% ด้วย Tarot Card ที่ผมมีนะครับชัดเลยฮะ Phainon เป็นศัตรูฮะ <laughs> ไม่ก็อันนี้ผมอยาก test อีกรอบนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่เนี่ยผมกดพรของไซเฟอร์มานะครับเป็นวงเงินอีก100แล้วเมื่อกี้ก็ Phainon ดีดนิ้วไปแล้วนะฮะใช่ไอตัวปืนใหญ่เนี่ยเขายิงแรงมากนะครับก็เลยคิดว่าอันนี้ได้ไหม นั่นหมายความว่าได้ตังค์ห้องละ450เลยนะถ้า step นี้มันทำได้จริงอะฮะ เนี่ยยิงแรงมากเลยฮะ โอ้ย2รอบแล้ว นี่ฮะได้ปะทำลายล้าง นี่ไง ฟาร์มต่างห้องละ450ครับ <laughs> แล้วทุกคนฮะอันเนี้ยคือผมสู้กับมอนทั่วไปนะครับห้องการต่อสู้เห็นไหมแล้วลองดูสภาพนะครับเราเจอมอน3ตัวใช่ปะแล้วเราก็วิ่งลากมอนมาทีละตัวเสร็จปุ๊บตีเสร็จปุ๊บตีห้องละ1,200 <laughs> ห้องละ1,350นะครับเต็มเลยโหเดี๋ยวนะ2ห้อง3ห้องโหรวยจัดแต่ต้องเป็นถ้าเป็นห้องเผชิญก็ได้ด้วยนะใช่ขอแค่สู้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือวิธีการแรกที่ผมนึกออกว่าเราสามารถเอา Phainon มาใช้ได้ยังไงอ่ะทุกคนฮะก็ประมาณนี้แหละสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยรายการจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
余人よ、来世に暁よ。空虚な烈日よ、天を引き裂け。抜け殻が。